แต่อาจารย์ขอได้ไหม เกิดอะไรขึ้นก็ตาม ห้ามคิดสั้นครับ
ใช่ค่ะ หนูกำลังจะคิดฆ่าตัวตาย
ไม่เอา ไม่ให้ทำ
ใช่ใช่
อาจารย์ขอเรื่องนี้เลย
ใช่
อย่าทำนะ ทุกคนครับ อาจารย์กำลังเดินทางไปจังหวัดเพชรบุรี และการเดินทางครั้งนี้ของอาจารย์ทำให้อาจารย์และทีมงานเจอเรื่องที่ใหญ่อย่างไม่คาดคิดมาก่อน และทำให้ชีวิตหนึ่งครอบครัวเปลี่ยนไปตลอดกาล อาจารย์ตั้งใจไปเซอร์ไพรส์คุณนกครับ คุณนกเปิดร้านขายอาหารที่จังหวัดเพชรบุรี และอยากให้อาจารย์ช่วยไปรีวิวร้านให้ อาจารย์จึงตั้งใจไปหาโดยไม่ได้บอกล่วงหน้า และหวังว่าคุณนกจะดีใจที่ได้เห็นอาจารย์
ลืมไปครับ
จริงๆวันนี้อาจารย์มีนัดหมอด้วยนะ ทิ้งนัดหมอมาเลยนะเนี่ย จริงๆแล้ววันนี้อาจารย์มีนัดพบคุณหมอนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำให้อาจารย์รู้สึกว่าต้องมาหาคุณนกในวันนี้เท่านั้น หลังจากที่เดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงกว่า และตามหาร้านของคุณนกนานพอสมควร และในที่สุดเราก็มาถึงครับ ร้านของคุณนกชื่อสิริกัญญาซีฟู้ด แต่ทันทีที่มาถึงก็เกิดเรื่องที่อาจารย์ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ไปทางไหน ตรงไปอีก ตรงไปอีก ร้านดูร่มรื่นดีนะ บรรยากาศในร้านค่อนข้างร่มรื่นนะครับ ตัวอาจารย์ก็ตื่นเต้นมาก หากคุณนกเจออาจารย์แล้วจะดีใจหรือเปล่า เปิดไหมทำไมเงียบจัง เด็กแกล้งถามซิว่าเปิดร้านหรือเปล่า ร้านเปิดไหม
ร้านเปิดไหมครับ
ฮะ
ร้านเปิดไหมครับ
เปิดค่ะ
เปิด
จอด
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
อันนี้สิทธิ์จักรพรรดิครับพอดีว่าอยากจะมา
อ่า อ๋อมา เผอิญออกมากรุงเทพค่ะ
ครับ
กลับ ประมาณเย็นเย็นมืดอ่ะตอนนี้เพิ่งมาถึงกรุงเทพเองอ่ะออกมาตั้งตอนเที่ยงอ่ะจ้ะ
แต่ปรากฏว่าคุณนกไม่อยู่ร้าน ตอนนี้คุณนกได้หนีจากร้านไปเรียบร้อยแล้ว และการหนีครั้งนี้คุณนกไม่บอกใคร เพราะร้านของคุณนกตอนนี้กำลังจะโดนธนาคารยึด รวมถึงบ้านที่กรุงเทพ ตอนนี้กำลังจะโดนยึดเช่นเดียวกัน คุณนกจึงเดินทางไปดูบ้านครั้งสุดท้าย
ไม่ได้บอกทางบ้านว่าหนูไปไหน
อืม งั้นเดี๋ยวมีคนจะคุยด้วยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
จะหนีไปไหน
อ๋อ อาจารย์ หนูจะหนีมาบ้านหนูจะหนีมาหาทาง ไม่รู้จะไปไหนดีจ้ะ
เอ้าแล้วบอกว่าอยากเจออาจารย์อาจารย์มาถึงที่แล้วจะหนีไปไหน
อ๋อหนูไม่รู้ว่าหนูวันนี้มันพรุ่งนี้มันตัดสินแล้วอ่ะพรุ่งนี้หนูต้องคิดบัญชีให้เหลือแล้วหนูไม่มีเงินอ่ะ
คุณนกคุยกับอาจารย์ไปเสียงคลอไป จริงๆแล้วคุณนกไม่คิดจะกลับมาที่ร้านอีกแล้วและตั้งใจว่าคืนนี้จะคิดสั้นครับ
เดือนเนี้ยเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันเดือนสุดท้ายแล้วอ่ะหนูหาทางออกมันไม่เจออ่ะหนูไม่รู้จะทำยังไง
แต่อาจารย์ก็บอกกับคุณนกนะครับว่าตอนนี้อาจารย์มาหาแล้วจะกลับมาร้านกี่โมง แล้วคุณนกก็บอกว่าจะกลับมาหาอาจารย์แต่กว่าจะขับรถจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงกว่า คุณนกกังวลว่าอาจารย์จะไม่รอแต่อาจารย์ก็บอกกับคุณนกทันทีนะครับว่า
จะกลับมาที่นี่กี่โมงครับ
อาจารย์จะรอ
เดี๋ยวหนูจะรีบกลับถ้าอาจารย์อยู่แต่หนูไม่อยากให้อาจารย์รอหนูนานไปค่ะมันก็ใช้เวลาอยู่นะอาจารย์
ไม่เป็นไรอาจารย์จะรอ
ได้ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวหนูจะกลับจ้ะ เดี๋ยวหนูจะกลับจ้ะได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ทันทีที่วางสายโดนัทเพิ่งได้รับข้อมูลยืนยันนะครับว่าเมื่อคืนคุณนกกำลังจะคิดสั้นและอาจารย์ก็มาในวันนี้วันที่ร้านนี้ที่เป็นชีวิตของคุณนกกำลังจะโดนยึดและบ้านทุกหลังของคุณนกกำลังจะกลายเป็นทรัพย์สินของธนาคาร นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ครูบาอาจารย์ดลใจให้อาจารย์ต้องเดินทางมาในวันนี้ ตรงนี้ก็จะโดนยึดเหรอ
ใช่ คุณก้อยบอกว่าเมื่อวานเขาคิดจะฆ่าตัวตาย
จะฆ่าตัวตายเลยเหรอ เรามาในวันสุดท้ายพอดีเลยนะ พนักงานในร้านทันทีที่เห็นหน้าอาจารย์ก็รีบเข้าไปบอกกับทุกคนด้วยความตื่นเต้นครับแต่ตัวอาจารย์กลับมีความรู้สึกเป็นห่วงคุณนกและกำลังตั้งคำถามในใจว่าหากร้านนี้โดนยึดแล้วคุณนกจะทำยังไงต่อกับชีวิต และพนักงานทุกคนในนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้เจ้านายของเขากำลังจะคิดสั้นและอาจจะไม่ได้กลับมาตลอดกาล โอ้ใจหายเลยนะ อาจารย์นั่งรอคุณนกที่ร้านตั้งแต่บ่าย 3จนถึง2 ทุ่มครับกับบรรยากาศในร้านที่ค่อนข้างจะเงียบเหงา ส่วนโดนัทก็ลองเช็คกับคุณนกดูนะครับว่าตอนนี้เดินทางถึงไหนแล้ว อาจารย์รู้ดีครับว่าคุณนกดีใจและอยากมาพบอาจารย์ไวๆและกลัวอาจารย์จะไม่รอแต่อาจารย์ก็กำชับนะครับว่าไม่ต้องรีบปลอดภัยไว้ก่อนอาจารย์รอได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าให้ขับรถแรงนะอันตราย
กินทานข้าวยังจ๊ะ
บอกว่าอาจารย์รอได้อาจารย์รอได้
เดี๋ยว อาจารย์รอได้ครับอาจารย์รอได้ครับ
ทานข้าวหรือยังจ๊ะ
ทานแล้วครับพอหัก
นะ
รถสิบล้อรถพ่วงมันเบียดมาจ้ะ
ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ปลอดภัยใช่ไหมปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะไม่หนึ่งค่ะค่ะ
อ๋อโอเคครับ
โอ้ใจหายเลย
เดินทางปลอดภัยครับ
มากค่ะ
ครับผม
อ่า
มันก็จริง
เขาก็รีบมาแหละ แต่ก็ต้องบอกให้ใจเย็นๆ อันตราย ขยันเขาเป็นคนขยันมาก เพราะอาจารย์ก็ดู Facebook เขาขยันมาก ไม่เคยหยุดเลย สู้จริงๆแหละ สู้มากด้วย สู้จนไม่คิดว่า เขาเจอสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไง ช่วงที่อาจารย์รออาจารย์เปิดดู Facebook ของคุณนกครับ คุณนกเป็นคนขยันมากและพยายามทำทุกอย่างที่อาจารย์สอนในไลฟ์เสมอ ในวันที่อาจารย์เปิดให้ลูกศิษย์ทุกคนสามารถส่งสินค้ามาให้อาจารย์รีวิวให้ฟรีได้ คุณนกก็ส่งสินค้ามาให้อาจารย์รีวิวครับ และอาจารย์จำได้ดีว่าอาหารของคุณนกอร่อยมากจริงๆ อาจารย์ข้องใจครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณนกถึงตกอยู่ในสถานการณ์นี้ได้ เพราะคุณนกขยันและสู้มากจริงๆ ไม่แต่ถ้าสมมติร้านนี้ พรุ่งนี้โดนยึด เขาไงต่อ และอีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์สงสัยคือ หากร้านนี้โดนยึดคุณนกจะทำยังไงต่อ และหากอาจารย์ไม่มาในวันนี้ อาจารย์อาจจะไม่ได้เจอคุณนกอีกตลอดชีวิต ซึ่งสร้างมาตลอดชีวิต และกำลังจะเสียไปทั้งหมด ในวันพรุ่งนี้ ถ้าเราไม่อยู่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่มา ถ้าอาจารย์ไม่มาวันนี้เกิดอะไรขึ้น นอกจากตัวอาจารย์ที่นั่งรอคุณนกแล้ว ยังมีลูกน้องของคุณนกที่กำลังนั่งรอเจ้านายให้กลับบ้าน โดยที่ไม่รู้เลยว่า หากวันนี้อาจารย์ไม่มา เขาอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเจ้านายเขาไปตลอดชีวิต และร้านนี้ที่เป็นเหมือนบ้าน และที่หล่อเลี้ยงชีวิตของทุกคนกำลังจะกลายเป็นทรัพย์ของธนาคาร ที่ทุกคนต้องย้ายออกหลังจากพระอาทิตย์ขึ้นในวันพรุ่งนี้เช้า
ตอนนี้อยู่หน้าปากทาง
อ๋อ โอเคครับโอเคครับ อีก5 นาทีตอนนี้
ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ2 ทุ่ม และอีก5 นาทีคุณนกจะมาถึง ส่วนอาจารย์ก็รอด้วยใจจดจ่อ และในที่สุดคุณนกก็มาถึงพร้อมกับน้ำตาที่ไหลตลอดเวลา อาจารย์สัมผัสได้ถึงความทุกข์ที่มีอยู่ในใจของคุณนกที่มันหนักหน่วงเหลือเกิน มาตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ คุณนกเดินมาพร้อมกับลูกชายที่เป็นดาวน์ซินโดรมนะครับ และคำถามแรกที่อาจารย์ถามคุณนกคือ เป็นยังไงบ้าง คุณนกบอกว่าทุกอย่างกำลังจะโดนยึด เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
ทุกข์ใจอย่างแรง แต่จะสงสารลูก เพราะไม่เคยเลี้ยงลูก เขาเป็นดาวน์ซินโดรมด้วย ไม่อยากทิ้งเขาไป เขาเลี้ยงลูก
ลุกขึ้นลูกลุกขึ้นลุกขึ้นลูก หนูชื่ออะไรลูก
ที่นี่ครับ
ตรงนี้ไปนั่งตรงนี้มานั่งคุยกันนั่งคุยกันนั่งคุยกัน เป็นยังไงเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อย
หนูว่าเอาเงินเหลือ ไปจัดบ้าน มันจะโดนยึดเดือนหน้าเดือนเนี้ยเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ก็นั่นหมายความว่าถ้าพ้นวันนี้ไป บ้านเราอาจจะไม่มีอยู่เลย
ใช่จ้ะ ที่หนูพ้นวันนี้ไปบ้านหนูก็จะไม่มีอยู่ แล้วคนที่เป็นพ่อ ก็ไม่มีที่อยู่เหมือนกัน
อาจารย์จับมือคุณนกและถามว่าเหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยใช่ไหม
ใช่ หนูเหนื่อยมาก
ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นคุณนกแบกรับคนเดียวโดยไม่บอกใครแม้แต่พ่อกับแม่คุณนกก็ไม่ยอมให้รู้นะครับคุณนกกลัวว่าหากทุกคนรู้ว่าคุณนกมีปัญหากลัวทุกคนจะทิ้งคุณนกไป
หนูขอบคุณจริงๆ
เดือนละเท่าไหร่ในนอกระบบ
เดือนละ100,000 กว่าบาทดอกอย่างเดียว
ดอกอย่างเดียวเดือนละแสน ธนาคารต้องจ่ายเดือนเท่าไหร่
เดือนละ100,000 กว่าบาท
แสนกว่าบาท
แต่หนู
ก็แสดงว่าเดือนหนึ่งเราต้องมีเงินอย่างน้อย200,000 กว่าบาท
ใช่จ้ะ
เพื่อที่จะมาจ่ายหนี้
ใช่จ้ะ
และรายได้เราก็มีทางเดียวคือที่นี่
ใช่จ้ะ
ที่นี่คือที่เดียวที่ทำให้เราสร้างรายได้และมีเงินได้ใช่ไหม
ใช่จ้ะหนูไม่อยากเสียตรงนี้ไป เพราะว่าพ่อแม่หนูไม่รู้จะอยู่ที่ไหน
คุณนกเป็นหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบครับรวมหลายล้านบาทต้องจ่ายนอกระบบเฉพาะดอกเบี้ยเดือนละประมาณแสนกว่าบาทและหนี้ธนาคารเดือนละแสนกว่าบาทรวมแล้ว1เดือนต้องหาเงินให้ได้อย่างน้อยเกือบ300,000 บาทครับ
ใช่
มันเริ่มต้นยังไง
มันเริ่มต้นหนูพ่วงรถเครื่อง สองข้าง ไปรับเรือในทะเล ขับรถลงไปในทะเล หนูก็ผ่านมันมาได้ จนหนูมีเรือ30 ลำ ชีวิตหนูก็โตขึ้น
คุณนกสู้ชีวิตมาโดยตลอดครับเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยแล้วขับรถซาเล้งรับจ้างจนสามารถมีเรือเป็นของตัวเองหลายสิบลำ คุณนกสำเร็จมาโดยตลอดมีบ้านที่กรุงเทพและเปิดร้านอาหารที่กรุงเทพทุกอย่างกำลังไปได้ดีครับแต่สุดท้ายก็เกิดจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตเมื่อคุณนกเผลอไปเข้าบริษัทขายตรงแห่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าอะไรดลใจทำให้คุณนกนำเงินทั้งหมดไปลงทุนรวมถึงนำบ้านและที่ดินทุกอย่างเข้ากู้กับธนาคารเพื่อลงทุนแต่สุดท้ายทุกอย่างก็พังทลายและหายไปในพริบตา
ชีวิตก็ยังไม่ได้แย่ จนมาลงทุนธุรกิจอีกตัวหนึ่งที่หมดไป9 ล้าน
ธุรกิจอะไร
จุดสุขภาพ
รวมทั้งหมดหมดเท่าไหร่
9 ล้าน
ตอนนั้นก็สะดุดเลย
ใช่ค่ะมันก็สะดุดเลย
อาจารย์บอกกับคุณนกนะครับว่าไม่เป็นไร และให้คุณนกกลับไปจำให้ได้ว่าคุณนกเคยสำเร็จมามากแค่ไหน และความสำเร็จนั้นสำเร็จเพราะอะไร และให้คุณนกกลับมามั่นใจในตัวเองอีกครั้ง อาจารย์อยากบอกคุณนกอย่างนี้ ตอนที่คุณนกขับรถ พ่วงข้างจนสามารถสร้างเรือได้30 ลำ ทั้งหมดนั้นนะคุณนก ทำเพราะว่ามั่นใจในตัวเอง
ใช่ค่ะ
ในความเพียรของตัวเอง
ใช่ค่ะ
แต่พอคุณนกเข้าไปบริษัทนั้น
ใช่ค่ะ
คุณนกขาดความเป็นตัวเอง
ใช่ค่ะ หนูยอมรับ
ขาดความเป็นตัวเอง ไม่มั่นใจในตัวเอง
ใช่ค่ะ
จากที่เคยฝากความหวังไว้กับตัวเอง กลายเป็นว่าไปฝากความหวังไว้กับที่อื่น
ใช่
กับบริษัทอื่น
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูกถูกค่ะ
เพราะฉะนั้น แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ กลับมาที่ตัวเองเหมือนที่เคยทำ ระหว่างร้านนี้ กับบ้านที่กรุงเทพ ถ้าต้องเสียไป เลือกเสียอะไรไป
เสียที่บ้านที่กรุงเทพ หนูเอาบ้านนี้ไว้เพราะยังมีพ่อแม่หนูอยู่
อะไรที่เป็นภาระ ตัดได้ ตัดเลย
ใช่ค่ะ
อาจารย์รู้ว่ามันรู้สึกยังไง เพราะอาจารย์ผ่านมันมาแล้ว และอาจารย์จะแนะนำอย่างที่อาจารย์เคยผ่านมา อะไรทิ้งได้ ทิ้งไปก่อน เหลือแค่สิ่งสำคัญ ไม่ต้องกลัวอะไรหรอก เพราะคุณนกอะ สร้างมันมาเยอะแล้ว แล้วจะสร้างได้อีกครั้งด้วย และครั้งนี้จะมีอาจารย์ช่วยผลักดันด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
จะมีอาจารย์ช่วยผลักดันด้วย
ขอบคุณลูก ขอบคุณครับ
ครับลูกครับลูก แต่อาจารย์ขอได้ไหม
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นก็ตาม ห้ามคิดสั้น
ใช่ค่ะ หนูกำลังจะคิดฆ่าตัวตาย
ไม่เอา ไม่ให้ทำ
ใช่ใช่
อาจารย์ขอเรื่องนี้เลย
ใช่
อย่าทำนะ อาจารย์ขอนะ
ใช่ แต่หนูว่าเป็นห่วงลูกที่ไม่มีคนเลี้ยงแล้วก็พ่ออีก
อย่าทำนะ
หนูมีพ่อเป็นดวงใจของหนูที่สุด คือพ่อไม่เคยทิ้งหนูตั้งแต่เล็ก หนูอยู่โรงเรียนศึกษากำพร้าลูกสาวสงเคราะห์ตั้งแต่อนุบาล ตั้งแต่3 ขวบ พ่อเลี้ยงดูปลูกฝังให้หนูเป็นเด็กดีเป็นคนดีอาจารย์
คุณนกรักพ่อมากครับ เพราะว่าพ่อคือคนที่คอยให้กำลังใจคุณนกมาตั้งแต่เด็ก แต่เหตุการณ์ที่ทำให้คุณนกเจ็บปวดมากที่สุดนั่นก็คือ พ่อกับแม่อดข้าวและไม่กล้าบอกลูกว่าข้าวสารหมด เพราะรู้ว่าตอนนี้ลูกไม่มีเงินแล้ว
หนูบอกตรงว่าเมื่อหลายวันก่อนนี้หนูไปเปิดถังข้าวสาร ไม่มีข้าว หนูก็ไม่มีเงิน หนูถามพ่อว่าพ่อข้าวหมดทำไมพ่อไม่บอกหนู พ่อบอกว่า พ่อเห็นเอง ไม่มี พ่อก็เลยไม่รู้จะบอกยังไง พ่อหนูเป็นคนรับผิดชอบครอบครัวพ่อกับแม่
ซุ้มที่เราเห็นในร้านนี้เป็นฝีมือของคุณพ่อคุณนกที่ตั้งใจสร้างให้ลูกนะครับ เพราะฉะนั้นที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่ร้านค้า แต่มันคือความรักที่พ่อคุณนกทำเพื่อลูกที่รักมากที่สุด แต่อย่างที่อาจารย์บอก ห้ามคิดอย่างนั้นอีกนะ
ใช่
สัญญาแล้วนะ ถ้าที่ผ่านมาเคยสู้เพื่อพ่อ สู้เพื่อลูก
ใช่
ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เอาใหม่ ดูแลที่นี่ให้ดีที่สุดนะ
ใช่
พัฒนาที่นี่ให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
เพราะที่นี่มันไม่ใช่แค่บ้าน แต่มันคือที่ที่มีความหมายกับใจเรา อาจารย์เพิ่งรู้นะครับว่าที่คุณนกไปกรุงเทพในวันนี้ คือตั้งใจไปยืมเงินคนคนหนึ่งที่รู้จักกัน
ใช่ค่ะ
เราเคยยืมเขาไหม
ไม่เคยยืม แต่เขารู้ว่าหนูอะกำลังแย่ เขาก็เลย
คุณนกตัดสินใจขับรถไปหาคนคนนั้น ทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเจอหรือเปล่า และถ้าได้เจอแล้วเขาจะให้ยืมเงินไหม
ใช่ค่ะ
เพราะเขาคือความหวังเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ ถูก
ถึงแม้เรารู้สึกว่าเราไม่มีศักดิ์ศรีเราก็ต้องไป
ใช่ค่ะ ถูก
คุณนกทิ้งศักดิ์ศรีทั้งหมดของตนเพื่อแลกกับร้านนี้
ถึงว่า
และหากคนคนนั้นไม่ให้ยืมเงิน คุณนกก็พร้อมจะตัดสินใจทิ้งชีวิตในวันนี้เช่นเดียวกัน
ก็ไปยืมเงินเขา100,000ว่าจะคิดบัญชีพรุ่งนี้ แต่หนูยังไม่ทันได้ขอยืม พอหนูไปถึงบ้าน อาจารย์ก็โทรมาหนูประกาศ
แต่ตอนที่คุณนกกำลังจะถึงบ้านของคนคนนั้น เป็นจังหวะที่อาจารย์โทรหาพอดี คุณนกจึงตัดสินใจขับรถกลับมาหาอาจารย์เร็วที่สุด
หนูไม่อยากให้อาจารย์ไป หนูยังให้อาจารย์รอ แต่ถ้าหนูบอกนานอาจารย์ไปชิป หนูพูดตรงๆหนูไม่โกหกหนูไม่รู้จะทำยังไง
อาจารย์มาแล้ว ไม่ไปไหนหรอก นั่งรอเนี่ยนั่งรอตรงตอนนี้ไง
ใช่ หนูเลี้ยงลูกหนูเลี้ยงมาตั้งแต่
เอางี้ ถ้าได้100,000คือรอดใช่ไหม
ใช่ค่ะรอด
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยเอง
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยเอง
มันเยอะนะอาจารย์
อาจารย์ถามคุณนกนะครับว่าถ้าได้เงิน 100,000 บาทแล้วจะรอดใช่ไหม คุณนกบอกว่ารอด อาจารย์จึงไม่ลังเลที่จะช่วยครับ เงินจำนวน 100,000 บาทไม่น้อยเลย แต่มันมีค่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเทียบกับชีวิตของคุณนกและครอบครัว ดูแลตัวเอง
ขอขอบคุณทีมงานมากที่มาเสียสละเวลาให้กับ บุคคลคนหนึ่ง ที่คิดว่าไม่มีค่า
และอาจารย์ก็บอกกับคุณนกนะครับว่าอย่าบอกว่าตัวเองไม่มีค่าอีก เพราะคุณนกมีค่ามาก
มีค่าที่สุดอย่าบอกว่าตัวเองไม่มีค่า
และมีค่าเสมอกับคนที่รักคุณนก
คุณนกมีค่ามาก เรามาเริ่มใหม่นะ อาจารย์ก็จะช่วยผลักดันให้ได้ เดี๋ยวอาจารย์โอนตังค์ให้ก่อน100,000เอา iPhone มา
อาจารย์ไม่ต้องหรอกจ้ะ หนูไม่เอาหรอก
ในจังหวะที่อาจารย์จะโอนเงิน 100,000 บาทให้คุณนก คุณนกบอกว่าไม่อยากรับแล้ว เพราะว่าเกรงใจอาจารย์ แต่อาจารย์ก็ตั้งใจช่วยนะครับ และนี่คือการต่อลมหายใจให้กับคุณนกและครอบครัว
ให้ถือซะว่าอาจารย์ให้น้อง ไม่ได้ให้คุณนก ให้น้องมิก โอเคไหมโอเคไหมลูก โอเคครับ โอเค เห็นไหม แต่ที่อาจารย์ช่วยเนี่ย อาจารย์อยากให้คุณนกลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง เข้มแข็ง สู้ชนะให้ได้นะ ลุกขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่แค่เพื่อคุณนก แต่เพื่อน้อง เพื่อพ่อเรา คุณนกคือคนแรกที่อาจารย์ช่วยด้วยเงินสดเยอะที่สุดตั้งแต่อาจารย์ช่วยคนมา
ทำไมถึงอาจารย์ช่วยหนูเยอะ
อาจารย์ชื่นชมในการต่อสู้ในความกตัญญู และการไม่ยอมแพ้ อาจารย์เห็นคุณนกมาตลอด1 ปีที่ผ่านมา อาจารย์จึงตัดสินใจกล้าให้และกล้าช่วย
และหลังจากที่อาจารย์โอนเสร็จ อาจารย์บอกกับคุณนกว่า ตอนนี้รอดแล้วนะ
อาจารย์โอนให้แล้วนะ 100,000 บาทสิริกัญญานำโชคเจริญใหญ่
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
รอดแล้วนะ รอดแล้วนะ
ขอบคุณมากเลย ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากหนูนึกว่าหนูตายแน่เลยคืนนี้
ไม่ตายหรอก รอดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
รอดแล้วเข้มแข็งนะ สู้นะ
หนูสู้
อาจารย์เป็นกำลังใจให้ ร้านอาหารน่ะที่เนี่ยมีแต่คนบอกว่าอร่อย
ใช่
ทำกับข้าวให้อาจารย์ชิมหน่อยสิ
ได้จ้ะอาจารย์
อยากให้อาจารย์ชิมอะไรเอามาเลย
ได้ หนู ทำกับข้าวหน่อยนะ
และทันทีที่อาจารย์บอกว่าอยากทานอาหารร้านคุณนก คุณนกวิ่งไปบอกพนักงานทุกคนให้ลงมือทำทันทีด้วยความดีใจครับ
เอากางข้าวตะเกียบข้าวผัดปูก้อน
ไม่ไหวอ่ะเป็นเคสที่ไม่ไหวผมไม่ไหวมาก ผมเห็นเขาสู้แบบ เขาสู้จริงๆอ่ะสู้แบบสู้มากทุกอย่างที่อาจารย์แนะนำเขาทำหมดเลยนะ
ใช่
อะไรที่อาจารย์สอนเขาทำหมดเลยอ่ะ
ในช่วงที่อาจารย์รออาหาร พ่อและแม่ของคุณนกก็เดินมาหาอาจารย์ครับ เพราะบอกว่าอยากเห็นตัวจริง โดยเฉพาะคุณแม่ที่เป็นแฟนคลับอาจารย์มานานครับ ดูทุกคลิปเลย
มาเชิญครับเชิญ โอ้แม่นอนดึกเหมือนกันนะครับเนี่ย
แม่รู้จักไหมครับ
ดูโทรศัพท์อยู่เหมือนกัน
น้อง
เปิดดูวันนี้ก็ยังดูอยู่
ขอบคุณครับ <laughs> ดีใจจังเลย <laughs> แม่ดูคลิปเราด้วย
คุณพ่อกับคุณแม่ของคุณนกน่ารักมากครับ และคุณพ่อก็เล่าประสบการณ์การออกเรือหาปลาให้อาจารย์ฟัง เป็นการพูดคุยที่สนุกสนานมากครับ
น้องนิกเหรอ น้องนิกเสิร์ฟเหรอลูก เก่งมากเลย โอ้ไหนได้อะไร
น้องนิกลูกชายของคุณนกก็น่ารักมากครับ นอกจากจะพยุงคุณยายแล้วก็ยังช่วยเสิร์ฟน้ำให้ด้วย ตัดภาพมาที่ครัวของคุณนกในตอนนี้ ตอนนี้อาหารใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ น่าทานมากๆ ของทุกอย่างในร้านสดมากครับ เพราะว่าขึ้นจากแพแล้วเข้าครัวทันทีเลย
เอากำไร อาจารย์ทานกั้งกั้งอร่อยมาก เนื้อมันจะเป็นยวงเลยมันเหมือนกุ้งเลย
อ๋อ อันนี้ขึ้นจากเรือสดๆเลย
ใช่ใช่จ้ะ
แล้วก็อย่างนี้ต่อใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
นี่
อืมนั่นแหละ เนื้อมันเป็น
อือหือ
จะเป็นยวงนั้น
กระพือปีกไหมครับ
ดีมาก ดีสุด
ทุกคนครับ เป็นร้านอาหารที่อาจารย์กล้าการันตีได้เต็มปากว่าอาหารร้านคุณนกอร่อยมากๆ ที่สำคัญได้เยอะราคาถูก ทุกอย่างในร้านดีทั้งหมดเลย แต่แค่ตอนนี้ไม่มีคนรู้จักมากพอเท่านั้นเอง
อร่อยมาก
ใช่
อืม
อร่อยจริงๆไหมอาจารย์
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆไหม
อร่อย อร่อยมาก
และตอนนี้คุณพ่อกับคุณแม่ของคุณนกรู้เรื่องแล้วนะครับ คุณนกได้กราบเท้าพ่อกับแม่ และให้สัญญาว่าจะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งด้วยใจที่เข้มแข็งที่สุด และพ่อพยายามกลั้นน้ำตา และให้สัญญาว่าจะรอดูความสำเร็จของลูก
อาจารย์ก็มาหาแล้ว
นะพ่อนะ พ่อต้องอยู่ดูความสำเร็จฉันนะ
อยู่ลูกดูดิ ดู
บางทีชีวิตของเราก็ดูเหมือนโดนชะตากรรมกลั่นแกล้งให้เจ็บปวด ทุกข์และทรมาน แต่สุดท้ายไม่ว่าจะเจ็บปวดมากแค่ไหน ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ เราก็ยังต้องสู้ต่อ เพราะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อรับผิดชอบแค่เพียงชีวิตของตัวเองเท่านั้น แต่เราล้วนเกิดมาเพื่อเป็นดวงใจของใครบางคนเสมอ ฉะนั้นทุกการต่อสู้ของเราจึงไม่ได้ต่อสู้เพียงเพื่อตัวเอง แต่เรากำลังต่อสู้เพื่อคนที่เรารักและรักเรา
ยิ้มให้ได้ทุกวันนะ
ไม่ว่าจะเพราะปาฏิหาริย์หรือว่าเพราะอะไรที่ทำให้อาจารย์มาที่นี่ แต่เป็นการเดินทางที่คุ้มค่าที่สุดของอาจารย์ ที่ได้ช่วยต่อลมหายใจให้กับหนึ่งครอบครัว สวัสดีครับ